สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาทำ ทุ่นกิ๊บครับ ก็พอดีซื้อทุ่นมาใหม่อันนึง ทุ่นเนี้ยเป็นทุ่นจรวดแล้วก็ทุ่นธรรมดานะครับ ก็จะมาทำเป็นทุ่นกิ๊บ ทุ่นกิ๊บในลักษณะแบบนี้นะครับ <coughs> เนี่ยจริงๆแล้วผมทำไว้ในทุ่นกิ๊บ ทำไว้หลายอันครับทำไว้หลายอันมาก นี่ก็ทุ่นกิ๊บทั้งนั้นแต่ว่าทุ่น เล็กขนาดเนี้ยคือว่าผมมองเห็นได้คนเดียว แต่ว่ากล้องจะซูมไม่ชัดใช่ไหมผมก็เลย ตัดสินใจซื้อทุ่นจรวดจัมโบ้เลยครับอย่างใหญ่เลย เอามาทำเป็นทุ่นกิ๊บพวกนี้นะครับ เอามาทำเป็นเหมือนกันกับพวกเนี้ย มาเราเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูครับว่าต้องใช้อะไรมั่งนะครับ แรกเราก็ต้องมี เอ็นครับ เอ็นนี้สำหรับร้อยเข้าไปใน ทุ่น มีลูกอันนี้เป็นลูกปัดครับสักสองลูก อันนี้เป็นกิ๊บกับลูกหมุนชุดนึง แค่นี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ ทุ่นกิ๊บของแต่ละท่านก็ทำไม่เหมือนกันนะครับ อย่างผมเนี่ยผมเอา ลูกหมุนเนี่ยลูกปัดเนี่ยร้อยเอ็นนี้เข้าไปก่อน ร้อยเข้าไปครับให้พอได้กึ่งกลางครับผม เราได้กลางพวกก็มัดกลางไว้ ให้มันอยู่ตรงกลาง อันนี้มัดแน่นเลยก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่ต้องกลัวมัน จะ ตายหรือว่าจะขาดอะไรมัดให้แน่นเลย แล้วสองรอบไปเลยอ่ะแค่นี้พอละ พอเสร็จตรงนี้แล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับ <coughs> ตอนนี้เสร็จแล้วเราก็มา ร้อยเข้าไปเลยครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วสำหรับหัวทุ่น แล้วก็เหลือตรงหางทำง่ายๆครับ ทุ่นกิ๊บของแต่ละท่านเขาก็จะทำไม่ค่อยจะเหมือนกันนะครับ แต่วิธีทำของผมก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เสร็จแล้ว เรา ช่วงล่างนะครับเราก็เอาเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมช่วงล่าง ร้อยเข้าไปเลยครับ ร้อยสองเส้นอย่างนี้เข้าไปนะครับผม เสร็จละ เราก็เอากิ๊บกับลูกหมุนที่เรามีไว้นะครับ ร้อยมัดเข้าไปเลยครับ มัดเงื่อนอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านจะถนัดนะครับ เงื่อนอะไรก็ได้ แต่ผมก็ใช้เงื่อนตายปกติของผมนะครับ มัดไปเลยให้อยู่ครับผม มัดยังไงก็ได้สักกี่รอบกี่สิบรอบก็ได้ เพราะมันไม่มีผลอะไรมากครับ ไปแค่รับน้ำหนักเฉยๆ ดูที่อยู่ไหม อยู่แล้วครับผมน่าจะรอบสองรอบก็น่าจะพอแล้ว เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดตรงนี้เอานะครับ ตรงเอ็นที่โผล่มายาวๆเนี่ยตัดออกไปเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จครับ ทุ่นกิ๊บใช้ง่ายครับผม จริงๆแล้วทุ่นธรรมดาแบบร้อยเอ็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีหรือว่ายังไงนะครับ คือมันมีข้อเสียตรงที่ร้อยเอ็นเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ย ออกเอ็นตรงนี้เป็นเหยื่อนะ แล้วตรงนี้เป็นปลายต่อจากปลายคันเบ็ดมาครับ แล้วเวลาอันนี้ลงไปปุ๊บ ลงถึงในน้ำปุ๊บ แล้วเวลาลมพัดทุ่นจะหมุน สังเกตไหมครับ ทุ่นจะหมุน ลมพัดนะ แล้วก็มันจะทำให้เอ็นข้างบนกับตัวข้างล่างเนี้ยมันจะพันกันเป็นเกลียวครับ แล้วเวลาปลากินวิดปุ๊บ เอ็นมันจะขาด แต่ว่า <coughs> ทุ่นกิ๊บแบบนี้ สังเกตไหมครับ อันนี้ก็จะเอาไปร้อยเอ็นนะครับร้อยเอ็นเข้าตรงนี้ไป เอ็นสายคันเบ็ดนะครับ แล้วเราก็ตีลงไป เวลาเนี้ย เกิดที่ว่าลมพัดมันหมุน หมุนไป มันก็ไม่หมุนลงไปที่เอ็น มันก็หมุนมาที่ลูกหมุนที่ธรรมดาครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างทุ่นกิ๊บกับทุ่นธรรมดานะครับ ไม่ใช่ของเขาไม่ดีนี่เขาก็ใช้ได้ดีนะครับ อันเนี้ยผมก็ยังเคยใช้อยู่เป็นประจำเลยครับ สวัสดีครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปต่อไป